สวัสดีครับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม วันนี้ก็พามาชมครับผมตัวนี้ครับผม สวยๆครับผม ก็ฝากขอบคุณเช่นเคยครับผม FC มาเยี่ยมถึงบ้านครับผมพูดคุย มาหลายครั้งแล้วครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผมก็ขอให้ร่ำๆรวยๆโชคๆมันๆครับผมมันๆเหมือนเคยครับผม ตัวนี้สายเยียครับผม เหมือนตัวเมียครับผม เดี๋ยวขออนุญาตถอยห่างแล้วก็ฟังเสียงครับผม ด้านหลังก็เยียครับผมเยียดำ ว้าว เหมือนตัวเมียเลยครับผมตัวนี้ ว้าวครับผมนี่แหละเสียงของเขาครับผม ว้าวครับผม สวยๆครับผม เผื่อ FC ชอบครับผม